เอามีดมา
ขาค่ะ
มาอีกแล้วอีพิมพ์
มีดมาแล้ว ทั้งเล็กทั้งใหญ่ มีหลายไซส์เลยค่ะอาจารย์ขา
อีพิมพ์หุ่นมึงไม่น่าเป็นกระเทยเลยนะ
หุ่นไม่ให้แต่กูใจรัก ถึงหุ่นจะบึกแต่กูคึกอยากเป็นกระเทย
ไปสักผีเสื้อไว้ที่ง่ามตูด
ผีเสื้อเหรอเนี่ย คุณนึกว่าแมงปอ
ดูดิ อีพิมพ์เอ้ยทุเรศผีเสื้อมึงมากเลยเฮ้ยพิมพ์
เออพวกมึงทุเรศไปเถอะถ้าพลาดสักวันกูจะจับให้ซีกเลย
มีแล้วกูจะกลัว
ไอ้จิมหยิบมีดมา
ให้จิมหยิบเหรอเฮ้ยจะเอามีดมาทำไมล่ะอาจารย์
กูสั่งให้หยิบก็หยิบมาเถอะเนอะ
เออเจ้าจิมจะหยิบ ครับ
มึงเลือกมาเลยเล่มไหนก็ได้
นะครับ
สวยแล้วมึง
มีดจากมืออีกระเทยเอาอีโต้นะครับ
เออแล้วมายืนตรงหน้ากูนี่
ครับครับอาจารย์ เอาไงครับ
มึงฟันกูตรงไหนก็ได้เอาให้เต็มแรงเลย
ฟันจริงๆเหรออาจารย์
กูบอกให้ฟันมึงก็ฟันเถอะ